โอ้ยโผดโพ่เห็ดครับ
ใส่
พี่ โอ้ย ออกทุกก้อน
ใส่
พี่โอ้
โอ้
ย
ย
แม่
พี่น้อง
โอ้ยตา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 ยแล้วนี่
ขาวจูนพูดครับผมทุกก้อนแล้วโหลดบานนี้
แม่ โอ้ย
โอ้ยมาอัปเดตครับผมมือนี่ นี่นะ อุ้
อุ้ย
ย
อีหยังเพิ่นพร้อมใจกันดอกแห้งครับ ขาเพิ่นเต็ม เต็มเบ้าเลยเนาะ
ครับ อืม
อืม
ลองเบิ่งขึ้นล่ะ
อืมบางทีนะครับขึ้นไม่เด้อครับนี่ มึงนี่
โอ
โอ้้ย
ยมือนี่ที่ครับผม
แม่นครับออกทุกก้อนนะครับรอบนี้
คุณอ่ะ อุ้ยตัวนี้แห้งเป็นสั่นเป็นสั่นอยู่ว่าเก็บตัวนี้เบิ่งกันน่ะ
แม่น นี่บ่
หอมคักขนาดเนาะ
แม่นเป็นตะหวานเนาะไปลวกจิ้มแจ่วครับ โอ้ยขนาดว่ามันนี่หน่อยยังได้บักหลายนะครับนี่
อื
อืม
ม ไม่ได้เห็นยังละบ้าต้นนั้น
โอ้ยมาเบิ่งเห็ดที่เราเปล่า
เอากระตามมาให้เก็บเห็ดป่านี้ในป่าครับผม
โคตรพ่อเห็ดแหม่โอ้ย
ใส่เบิ้ง
สวัสดีครับวันนี้ก็พอกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับผมพี่น้องมาเบิ่งอย่างครับโอ้ยมามา แมบหลาย
<laughs> แบบหลายครับผม
โอ้ยโผดโพ่เห็ดครับ
ใส่
พี่ โอ้ยออกทุกก้อน
ใส่
พี่โอ้
โอ้
ย
ย
แม่
พี่น้อง
โอ้ยตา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 ยแล้วนี่
ขาวจูนพูดครับผมทุกก้อนแล้วโหลดบานนี้
แม่ โอ้ย
โอ้ยมาอัปเดตครับผมมือนี่ เออ
นี่ครับสุดยอดมันนี่ก็จะเก็บแต่ดอกไงมันครับนี่นี่
แม่นครับผม
ตัวนี้มันจะเก็บมือเสาครับนี่ดอกนี่ช่อนี่เฮ้ย
อุ้ย
สบาโพสบาโพแท้
แม่นครับมาเบิ่งฟังสิครับ
ฟังพี่กับพ่อฟังนี่กำลังออกใหม่นะครับพูน เต็มเลยครับพูนพูนถูกก่อนเลยครับ
โอ้ย
เพิ่นให้อุณหภูมิเพิ่นเนาะ
เพิ่นสิสั่งไปต้มยำครับผมใส่ต้มยำสองบาทต้องเฝ้าเก็บบางดอกที่เก็บได้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับนี่สีเก็บได้แล้วครับเดี๋ยวเพิ่นสิโรยเนาะ
ครับผมสองบาทมีไปขารองรับไปเด้อครับผม
แม่นครับผมเพิ่นขายอาหารตามสั่งอยู่น้ำบ้านครับผมเพิ่นก็จะไปเฮ็ดอาหารครับผมพี่
ครับ มือละครึ่งโลครับผม
แม่นครับผม มา มาจวดกันเลยครับบ้านนี้
โอ้ยแต่ดอกงามๆครับผมรอบนี้
นี่ อืม นี่ละ
งามไม่ดีครับผม
งามแฮง
ต้องฝากเก็บไปส่งเพิ่นครับ นี่นะ อุ้
อุ้ย
ย
เหงาเป็นเหงาเด้อพี่น้องเลย
ครับรอบนี้จังแห้งครับผมมืออื่นนี่พี่น้องเบิ่งเด้อมืออื่นนี่
ถามเบิ่งดูครับมื้ออื่นนี่ จังครับ อันนี้บ่ได้ขูดยากเลย
เพิ่นได้อากาศเนาะ
แม่น
ดอกมันงามแห้งครับผม
อุ้ย
ขาใดเต็มมัน มันขาดค่าก็เอาออกเนาะครับเนาะ
นี่นะ แม่นครับเอา
เพื่อเสือเพิ่นออกมารอบรอบใหม่ครับ
นี่ทางก็บ่ต้องเคี่ยวเบิดนะครับพี่น้อง
อืม
นี่บาด ไอ้หยังเพิ่นพร้อมใจกันดอกแห้งครับ ขาเพิ่นเต็ม เต็มเบ้าเลยเนาะ
ครับ อืม
อืม
ไหนบ่ครับ ขาใหญ่แห้งครับผมเดี๋ยวฝากเคลียร์ออกครับ
แม่นครับ
ดอกอื่นสิออกมาบ่ได้ กำลังพอโอ้ย
กำลังพอดี
อืม ขาเป็นใหญ่แห้ง
นี่ นี่ดอกนี้เอาเนี่ย นี่ ใส่บัตร
พี่โอ้ย
พี่บ่ ดอกแบบกำลังงามเลยครับ
แม่นครับ เอาส่วนกินเอาก็ได้ปะเอาออกยาก
ออกง่ายๆแบบนี้ โอ้แต่มันนี่ก็แม่นจะได้เป็นตาผมบ่ครับนี่
แม่น งามอีหลีครับผม
นี่ครับ
เบิดแล้วบ่
พี่ทั้งพี่ นี่
อุ้ย
ดอกนี้ก็เปิ้งเคิงเลยครับอุ้ย
สะออนเห็ดป่าทั้งสะออนเห็ดบ้านครับผม
สวย แม่นครับ หุ่นเงาบ่ท่านเอาอยู่
ไหน
พี่ ขึ้นไม่กับพนันเนาะ
ครับ เอาไว้เก็บมื้ออื่นนำครับผม
แม่นครับม้วนนี่ดอกน้อย
เพิ่นสั่งหลายแห้งครับผม
สร้างหลายแห้งครับ
ครับ
มา
คอยเก็บตามออเดอร์ครับผม
แม่นครับ
พูดให้พี่น้องเบิ่งติล่ะ
อืมบางทีนะครับขึ้นไม่เด้อครับนี่ มึงเนี่ย
โอ
โอ้้ย
ยมื้ออื่นนี่ที่ครับผม
แม่นครับออกทุกก้อนนะครับรอบนี้
พูดน่ะ อุ้ยตัวนี้แห้งเป็นสั่นเป็นสั่นอยู่ว่าเก็บตัวนี้เบิ่งกันน่ะ
แม่น นี่บ่ ตัวนี้เพิ่นออกหลายมั้งเนี่ย
อืม
อื ม
เคลียร์ออกนั่นครับผม ปุ่นปุ่นแจปุ่น โอ้ยแห้งคัก
มึงเนี่ย อืมนี่ อืม
หอมคักขนาดเนาะ
แมนเป็นตะหวานเนาะไปลวกจิ้มแจ่วครับ โอ้ยขนาดว่ามันนี่หน่อยยังได้บักหลายนะครับนี่
อืมอ
อื
ื
ม
ม ปุ่นน่ะงามนะครับ
งามๆเลยครับนี่
โอ้งามแม่งครับ ค่อยๆอือ
นี่
ขออนุญาตทวงเด้อครับผมเลือใจครับ
เหลือใจ
ขึ้นชื่อว่าเห็ดนี่สองบ่าวเลือใจแห้งครับผม
แม่นครับ จักว่าเห็ดป่าจักว่าเห็ดบ้านเนาะ
นี่ครับ
นี่
อื
อื
ม
ม นี่ครับอ่อนๆเลยครับนี่
แม่นครับ ว่านี่กระด้าง
บ่แม่น
นี่ป่ะ โอ้มันนี่ได้เก็บหลายเนาะ
แมนถือว่าร้ายเติบครับ
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเด้อโอ้ย
โอ้ยเสียงสั่นแท้
โอ้ย
สมาโพสมาโพเด้อพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
ออกทุกก่อครับผมเห็นเปล่าเอาตัวนี้ครับ
อุ้ยดอกหน่อยเพิ่นมีอยู่
โอ้เอาเอาดอกเอาเพิ่นนะ ดอกใหญ่
เอาออกบ่เลยเด้อนี่
เออบ่ออกเลยก็ได้
อุ้ยเพิ่นดอกใหญ่แล้วเพิ่นเต็มเบาจุ่มพุ่มเลย
เอาออกเป็นบางส่วนก็ได้
นี่มันนี่แบบใหญ่เนาะ
ครับผม
มันหอมม่วนแท้ครับผม
เอาอยู่บ่นี่
บ่อื่นพี่
เก็บมืออื่นครับผม
อืม
โอ้ ยพี่น้อง
มึงเหงานี่ครับ
โอ้ย อุ
โอ้้ย
ย
มึงที่ล่ะ
โอ้ย มื้อนี้ได้หลายแห้งครับผม
เมียนครับ ได้เป็นตาเลย
แย่งไฟเก็บเลยครับมื้อนี้ อืม
อืม ห่วย
มือลอยแล้วครับ อ่ะออกให้เกลี้ยงได้บ่ยังเหลืออยู่ดิ เออโอเค
อืมเรียบร้อย
โอ้มื้อนี้ได้เต็มตา
หมาน
หมานคักหมานอีหลีพี่น้อง
หมานเต็มตาคือเก่า อืม ที่นะครับ
คุณน่ะ เบิ่งเด้อคุณนะครับผม
หลายแฮง้
โอ ย จังๆครับมื้ออื่นเก็บมันมั่นมือเลยครับผมมื้ออื่น
เอาบ่นี่
เอาอยู่ กำลังงามๆเลย อืมซ้ำนี่พอกินแซ่บเลย นี่ซ้ำนี่ก็เอาเลย
นี่บ่
แม่น
อู้ยเต็มตาจุ่มบุบ
อืม
อืม อื้อแต่
รุ่นน้ำครับผม ทำความสะอาดไปน้ำครับผม พี่
อืมกี่ละ
เอ้
อืม
ยเบ่งแทนครับผม
บางคนออกลูกบ้าง อืม
อืม
ไหมครับ
โอ้ย
โอ้ย
ยังเหลือบักหลายหนึงครับผม
แม่นครับผม พูดหมานครับมื้อนี้
โอ้ย
โอ้ย
ได้
เต็มตา
ได้เป็นโลบ่
ได้เป็นโลแล้วครับนี่
อ่ะพอดีเพิ่นสั่งเจ้าละครึ่งโลเนาะ
แม่นครับเพิ่นสิเอาโลนึงครับ
ครับ
ว่าเห็ดนึกว่าเห็ดมันบ่ออกมันมันเก็บบ่พอมันบ่พอเก็บครับผม
เออ ครับผม
มาเบิ่งเอาโอ้ยดอกใหญ่แล้วครับ
อืม
ส่วนนี้มื้ออื่นโอ้สิได้หลายโลอยู่นี่ อีหลีเด้นี่
แม่นครับ
นี่แถวนี่ก็ได้เกือบโลได้ครึ่งโลนี่
ได้ เออพี่น้องมันก็สั่งหลายอยู่ครับผม
แม่นครับผม
อ่ะมามาครับผม มามาเปิดโลงนี่พี่น้องเบิ่งได้ไป
โอ้ยเหี่ยไหลไข่หย่อยเลยพี่น้องเอ้ย
นี่มาเปิดโลงเห็ดอันนี้พี่น้องเบิ่งไป
ฮะ
เดี๋ยวจะค่อยไปเล่มขาเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเฟืองกับสิมาแล้วครับผม
เดี๋ยวเห็ดเฟืองตามมากครับ
สิได้หดน้ำครับผมวัน เห็ดขอนครับ นี่เห็ดขอนขาวครับผม แตกตุ้มแล้วบ่แตกตุ้มแล้ว
อุ้ยบ้าวแตกตุ้มแล้วพี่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 
แตกตุ้มอุ้ยหลายแห้งครับผม
แตกตุ้มแล้วโอ้ย
มาแล้วครับผมมาเร็ว
เดี๋ยวหดโอ้นั่นน่ะแตกตุ้มแล้ว
แตกตุ้มอุ้ยขึ้นหลายเนาะบ่าวเนาะ
อืม หลายแล้วครับนี่เขาจะได้กรีดถุงได้ไหมครับนี่
แม่นครับสิได้กรีดถุงแล้ว
บางหน้าพี่กันนะ
ทางนี้มีบ่
มีแตกตุ้มแล้วอุ้ยมองนี่ให้หลายนี่
คุณนะครับเห็นบ่ตุ้มมันครับผม
อุ้ยหุ่นหุ่น นี่เห็ดเด้อครับนี่นี่
เห็ดเบิร์ดครับผมนี่
นี่นี่ ถ้าต้องได้กรีดปากถุงครับผม
อุ้ย แมนเบิร์ดครับผม
นี่แม่นเมื่อได้ครับนี่
<laughs> โอ้ย
โอ้มาอื่นกับเป็นมือที่สองตัวเบ้านี่
แมนครับผม
แล้วจะได้มือถ้าต้องกรีดได้เบ้านี่
มาหัวหน้ามันเฮ้ามัน โอ้ยตุ้มเห็ดเบิร์ดได้ครับพี่น้องนี่
แม่นี่เห็ดเบิร์ดครับนี่เห็ดขอนขาวครับ
แมนครับเห็ดขอนขาว
พี่
ทั้งเห็ดนางฟ้าทั้งเห็ดขอนขาวครับผม พาไปเบิ่งทางหุ่นดีกว่า
ทางปีกอะอุ้ยออกคือกัน หุ่นเป็นตุ้มเป็นตุ้มเลยหุ่น
เต็มเลย
จะเอาไปใส่เบิร์ดเนาะบ้านนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิซื้อครับมาซื้อซอยสองบาทเนี่ย
<laughs> หลายแห่งครับผม
หลายแห้งครับนี่พี่
ทั้งเห็ดขอนขาวทั้งเห็ดนางฟ้าครับผมบัดนี้
แมนครับ
นี่ฝั่งนี้กับพ่อแนวลงเนี่ยครับผม
แมน
นี่อีกฝั่งหนึ่งสองบาวเห็ดไว้
เนี่ย พวกหมอนี่สองบาทกับถอนหอมครับผม
แม่นมือนี้สองบาวก็ ปลูกกู้หอมนะครับผม
แมนครับ
ได้ประมาณสี่ตันกว่าๆเนาะ
ไปว่าทั้งนอกเถอะ หอนแห้งครับผม
มื้อกับจิโจกสางบ่ครับอยู่สวนสวนเห็ดครับผม
แมนครับอยู่สวน
เดี๋ยวจะพาพี่น้องอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆครับผม
สวนยางหน้าของสองเบาเนาะ
ครับแล้วสิ พัฒนาไปหม่องที่ละหม่องครับผม
แมนครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองเบาจะขอตัวลาไปก่อนไม่บอก
อย่าเพิ่ง <laughs> แม่ พี่ฝ่าไปใส่ป้าไปตัดกาเห็ดให้พี่น้องมึง
เดี๋ยวปิดโลกเห็ด
เอาเอาเห็ดมาสั่งกับพี่น้องมึงได้จากโลก ให้สีต่อไปฝุ่นเด้อครับอีกเป็นเห็ดเฟืองครับผม มืดค่ำแล้วครับผมตะเวนที่ตกดินแล้วครับ
สีสร้างตะกร้ากันครับบัด
มาสั่งมึงครับได้จากโล
ตะกร้าขีดนึงครับนี่
ผลงานมื้อนี้ได้จากโลครับเดี๋ยวไปส่งเพิ่น
แมนครับ
สดๆใหม่ๆจากฟาร์มเลยครับผม
บ่เนี่ยมื้ออื่นเราอาจจะได้เอาไปส่งตลาดครับเพราะว่ามันออกหลายแห้งครับผม
แม่น ถ้าเราขายน้ำบาทเนาะ
แมนอุ้ยน้ำบาดกับบุคูกันได้เปล่า
ครับ
อุ้ยมันเป็นสีโลอยู่บ่นี่
อืม
ขนาดเก็บบ่หลายจุกได้เปล่า
โอ้มื้อนี้ได้หลายค่าขนาดครับผม
ไอ้โลกกลัว
กูน่ะโอ้ย
นี่ตอนนี้ก็ได้โลแล้วครับนี่
ฮะ นี่เอาขึ้นขึ้นได้อยู่
มึงเนี่ย แต่ละจุกแต่ละจุกพี่น้อง
โอ้ ย มือนี่ได้ครับเป็นสอบเป็นสองทีแท้ครับ
แม่น
สิล้นนี่นี่
บ่ล้น
เบิ่งสั่งเบิ่งครับผมได้จักโลโลครึ่งได้บ่
บ่แน่ใจ
เห็ดกำลังงามๆครับ
แต่ตะกร้านี่ขีดหนึ่ง
เกือบโลครึ่งครับผม
โลสองขีดครับผม
โลสองขีดครับผมพี่น้องมันสั่งไว้แล้วครับอ่ะถ้าเหลือก็สิแถมเพิ่นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
ตอนนี้ก็ บ่เล็มออกหรอกครับเดี๋ยวเพิ่นสิไปเล็มเอง
แม่นครับเดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงกันครับผม
ครับผม
หาถุงใส่นอกบัน
อ่ะ
นี่แหละครับผลงานทั้งหมดนี้ มันมันคือเก่าหรือเปล่าเนาะ
ครับผม
บ่วันในป่าว่าทั้งนอกเขากับมันคือเก่าครับพี่น้อง
สุดยอดครับผม
แม่นครับอ่ะเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อสองบ่าวพาไปเก็บเห็ดยังครับผม
ครับผม
นี่นะครับผลงานทั้งนี้ถือว่ามันเติบอยู่ครับ ทั้งหอนทั้งเอาพี่น้องไม่หัน สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ฮักกันหน่อยฮักนานๆเด้อครับพี่น้อง
ครับช่วงนี้รอน้ำน้ำบานครับผม
แมนครับผม
อย่าลืมสองบ่าวเด้อครับผม
แมนครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ